ก็ถือว่ายังเป็นที่ช็อกหัวใจบรรดาแฟนคลับไม่น้อยเลยนะคะสำหรับเรื่องราวดราม่าของคู่จิ้นจากซีรีส์ girllove สุดฮอตอย่างฝ้ายกับโยโกะค่ะ ที่ใครได้ติดตามก็คงจะรู้กันดีถึงความเคลื่อนไหวต่างๆของเรื่องนี้ แล้วจุดสิ้นสุดนะคะก็อยู่ที่ทางบริษัทต้นสังกัดกับตัวของฝ้ายเองเนี่ยได้มีการพูดคุย เพื่อหาทางยุติสัญญาต่อกันค่ะ สร้างความเสียใจแล้วก็ผิดหวังให้กับบรรดาแฟนๆทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศนะคะ กับเส้นทางหลังจากนี้ของทั้งคู่ที่แฟนๆเนี่ยก็กังวลว่ายังจะได้เห็นฝ้ายโยโกะมีผลงานร่วมกันอีกหรือเปล่า และความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะเป็นยังไงต่อไปค่ะ โดยล่าสุดนะคะแฟนคลับชาวจีนเนี่ยได้มีการเผยแพร่คลิปที่ฝ้ายกับโยโกะค่ะได้มีการมาไลฟ์วิดีโอคอลร่วมกับแฟนๆ ซึ่งก็มีการตอบคำถามแล้วก็พูดคุยกับแฟนคลับกันเยอะพอสมควรนะคะ ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยที่เราได้เห็นทั้งคู่อยู่ด้วยกัน หลังจากที่เกิดดราม่าต่างๆขึ้นมาค่ะ แม้ว่าก่อนหน้านี้นะคะทางด้านของแฟนคลับเนี่ยมีการจับสังเกตการว่าคู่ฝ้ายโยโกะเข้าไปเที่ยวที่ต่างประเทศด้วยกัน พร้อมกับครอบครัวหรือเปล่า ยังรักกันดีอยู่ไม่มีทะเลาะแน่นอน แต่ว่าหลังจากที่เห็นท่าทางของทั้งคู่ในไลฟ์นี้นะคะ ก็ทำเอาคอมเมนต์เนี่ยเสียงแตกกันเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าทางด้านของแฟนๆชาวจีนที่ได้วิดีโอคอลกับทั้งคู่เนี่ยก็ส่งกำลังใจให้กับฝ้ายโยโกะกันอย่างล้นหลามเลยนะคะ อย่างที่แฟนคลับบางคนเนี่ยทักเลยว่าฝ้ายดูผอมลงมากเลย ทางฝ้ายเองค่ะก็บอกว่าน้ำหนักลดลงไป สี่ กิโล ทางแฟนคลับก็แสดงความเป็นห่วงเป็นใยนะคะ บอกให้ดูแลตัวเองมากๆด้วยมีแฟนคลับรายหนึ่งค่ะที่ได้มีการอธิบายกับทั้งคู่ด้วยว่าที่บอกว่าจะไม่สนับสนุนงานแฟนมีตที่มาเก๊านะคะ โดยก็ขอโทษนะคะทั้งคู่แล้วก็บอกถึงว่าทำไมไปแฟนมีตไม่ได้ก็เพราะเรื่องราวที่เกิดขึ้นล่ะค่ะ แล้วก็มองถึงการกระทำการปฏิบัติของทั้งค่ายเป็นหลักนะคะ ซึ่งก็ขอให้ทั้งคู่เนี่ยอย่าเศร้าไปกับเรื่องนี้ทำตามหัวใจทำตามสิ่งที่ต้องการได้เลย ส่วนทางแฟนๆก็จะคอยสนับสนุนต่อไปในเส้นทางที่ทั้งคู่ได้เลือกค่ะ ซึ่งทางฝ้ายกับโยโกะก็มี reaction ที่เรียกว่าดูแล้วนะคะ แฟนๆหลายคนเนี่ยบอกเป็นเสียงเดียวกันเหมือนว่าทั้งคู่พยายามกลั้นอารมณ์มากๆ บางคนก็มองนะคะว่าทั้งคู่กำลังฝืนยิ้มอะไรแบบนี้ ซึ่งก็จะมีการจับสังเกตทั้งลักษณะท่าทางของทั้งคู่ในไลฟ์นี้ ว่ามันแตกต่างจากไลฟ์ก่อนๆเวลาที่ทั้งคู่อยู่ด้วยกันค่ะ แล้วก็ยังมีอีกช่วงหนึ่งนะคะที่ฝ้ายเนี่ยได้คุยกับแฟนๆ แล้วก็น่าจะฮึบไม่ไหวแล้วจริงๆค่ะ จนมีน้ำตากลางไลฟ์ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเกิดจากคำพูดคำให้กำลังใจจากแฟนคลับ หรือว่าความรู้สึกของฝ้ายในตอนนั้นหรือเปล่านะคะ โดยทางด้านแฟนๆ ค่ะ ก็เข้ามาส่งกำลังใจนะคะ คอมเมนต์กันรัวๆ หลังจากที่ได้เห็นบางช่วงบางตอนของไลฟ์วิดีโอคอลกับแฟนคลับของทั้งคู่ในครั้งนี้ค่ะ อย่างบางคนนะคะก็คอมเมนต์เลยว่าถ้าจะห่างกันขนาดนี้เราก็ต้องทำใจแล้วให้มันจบไปเถอะ สายตาพี่ฝ้ายคือไม่ไหวแล้ว หมดใจไม่ใช่ความผิดนะคะ แต่ว่าเราไม่รักกันตั้งแต่เมื่อไหร่ บางก็สังเกตกันต่อว่านัยน์ตาเศร้ามากค่ะ ไม่สามารถกลั้นน้ำตาไว้ได้ร้องไห้หนักมาก คงมีในใจอยู่เป็นหมื่นล้านคำ แต่พูดได้แค่นี้คงหน่วงอึดอัด อัดอั้นสุดๆ เราเจ็บมากที่เห็นเขาไม่เล่นกันเหมือนที่เคย แล้วพี่ฝ้ายร้องไห้อะสงสารพี่ฝ้ายมากๆเลย สงสารลูกๆจัง อยากให้หนูทั้งสองคนยิ้มหัวเราะมีความสุขเหมือนเดิมจัง เป็นการไลฟ์ที่ขนาดเราดูแล้วยังรู้สึกหน่วงมาก แล้วสำหรับเขาทั้งสองคนมันจะขนาดไหน สงสารเขาสองคนมาก เราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันนะคะฝ้ายโย ดูก็รู้ว่าน้องผ่านการร้องไห้มา สงสารจังทั้งสองคน บางส่วนค่ะก็มองว่าดีใจนะที่ได้เห็นเขาสองคน แต่ก็รู้สึกเสียใจที่ได้เห็นความรู้สึกลึกๆในใจเขาสองคนที่สะท้อนออกมา ที่มาของคำว่ายิ้มทั้งน้ำตา และอีกหลายๆคนเลยนะคะที่เข้ามาส่งกำลังใจให้กับทั้งคู่ ถึงจะคอมเมนต์ว่าเป็นการไลฟ์ครั้งแรกที่ดูแล้วไม่มีความสุขเลย ยากแล้วล่ะที่ทั้งคู่จะกลับมาเหมือนเดิม ดูตาของน้องโยบวมจนพูดไม่ได้แล้วสงสารน้องจัง สู้ๆสักวันพี่ฝ้ายกับน้องโยโกะจะผ่านมันไปได้เป็นกำลังใจให้รักทั้งสองคนค่ะ แล้วแฟนคลับก็บอกอีกนะคะว่าตอนที่ฝ้ายร้องไห้เนี่ยแฟนๆก็ร้องไห้ตามไปด้วยค่ะ เพราะว่าปกติเนี่ยฝ้ายจะไม่ค่อยร้องไห้ให้แฟนๆได้เห็นนั่นเอง อันนี้เนี่ยคงรู้สึกอัดอั้นตันใจหรือว่าฝืนทนมานานนั่นเองล่ะค่ะนอกจากนี้นะคะแฟนๆก็ได้มีการจับสังเกตค่ะใน ไบโอ ไอ จี ของฝ้ายพีรญานะคะที่ตอนนี้ไม่มีขึ้นว่าติดต่องานที่ Nine Star แล้ว ซึ่งก็มีการคาดว่าน่าจะเป็นการยุติสัญญาที่คุยระหว่างฝ้ายแล้วก็บริษัทตกลงกันน่าจะเรียบร้อยแล้วค่ะ เหลือแค่งานที่ได้มีการพูดคุยหรือว่ารับเอาไว้แล้ว ก็น่าจะทำในส่วนนั้นให้เสร็จสิ้นลงนะคะ เอาเป็นว่าหลังจากนี้ค่ะก็รอทั้งทางค่ายแล้วก็ตัวของฝ้ายเองออกมายืนยันถึงเรื่องนี้ด้วยตัวเองละกันนะคะสำหรับเรื่องราวดราม่าที่มีการพูดถึงกันอยู่นี้เนี่ยมันเริ่มจากการที่ประกาศเปิดตัวโปรเจกต์ซีรีส์ที่ดัดแปลงจากนิยายชุด Four Elements ค่ะที่แฟนๆคาดเดากันว่าหนึ่งในคู่หลักจะมีฝ้ายโยโกะร่วมแสดงด้วยนะคะแต่ต่อมาก็มีข่าวลือค่ะว่าทั้งคู่ได้มีการถอนตัวออกจากโปรเจกต์ซีรีส์เรื่องนี้ทำให้เกิดกระแสข้อสงสัยจากบรรดาแฟนคลับมากมายเลยนะคะ เพราะว่าทางทีมผู้ผลิตซีรีส์เนี่ยก็มีการบอกด้วยว่าเหตุจากการถอนตัวครั้งนี้เกิดจากปัญหาภายในบริษัทค่ะ ซึ่งทางค่ายต้นสังกัดของฝ้ายโยโกะก็ได้ออกมาชี้แจง แต่ไม่ใช่ในประเด็นนี้นะคะ เป็นการชี้แจงที่ว่าบริษัทกับฝ้ายมีมุมมองการทำงานที่ไม่สอดคล้องกัน ก็เลยจะต้องหาทางยุติสัญญาค่ะ ส่วนข่าวลือเรื่องความสัมพันธ์ของฝ้ายกับโยโกะนั้น บริษัทไม่ขอออกความคิดเห็นใดๆ ก็ยิ่งทำให้เรื่องนี้เนี่ยเกิดข้อสงสัยมากขึ้นไปอีก รวมถึงการวิพากษ์วิจารณ์จากเหล่าแฟนคลับนะคะ อีกมากมายเลยค่ะ ยังไงเรื่องนี้นะคะ ต้องมารอติดตามว่าเราจะมีโอกาสได้เห็นฝ้ายกับโยโกะร่วมงานกันอีกไหม แล้วเส้นทางหลังจากนี้ของทั้งคู่จะเป็นยังไงต่อไปค่ะ